เคยไหมคะ เวลาไปต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่น ยุโรปหรือว่าอเมริกา สิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัด ก็คือร้านหนังสือที่นั่นมักจะมีพื้นที่ให้นั่งอ่านได้แบบสบายๆ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องซื้อก่อน มีโซฟานุ่มๆ มีโต๊ะไม้ มีมุมกาแฟ หรือมีแม้แต่เด็กนักเรียนมานั่งติวกัน หรือคนทำงานเอาโน้ตบุ๊กมานั่งทำงานอยู่เป็นชั่วโมงก็ยังได้ โดยเฉพาะที่ญี่ปุ่น เราอาจจะเห็นคนยืนอ่านการ์ตูนอยู่หน้าร้านก็เป็นเรื่องปกติ หรือว่าในอังกฤษ คนเดินเลือกหนังสือแล้วนั่งอ่านได้นานจนจบเล่มก็ยังไม่มีใครว่า คำถามคือ ทำไมถึงเป็นแบบนั้น ทำไมร้านหนังสือในต่างประเทศจึงกลายเป็นพื้นที่สำหรับการอ่านได้อย่างเต็มตัว ในขณะที่ร้านหนังสือเมืองไทย มักยังถูกมองว่าเป็นแค่ร้านขายของ ที่เราไม่ควรที่จะดูสินค้านานเกินไป แล้ววัฒนธรรมแบบนี้เนี่ยมันมีที่มายังไง เกี่ยวอะไรกับประวัติศาสตร์การอ่าน หรือว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้สะท้อนให้เห็นอะไรบางอย่างที่ลึกกว่านั้น สวัสดีค่ะทุกคน เติมฝันจาก linendot ค่ะ ในคลิปนี้ฝันจะพาทุกคนไปสำรวจวัฒนธรรมร้านหนังสือ ทั้งในไทยแล้วก็ต่างประเทศ ว่าทำไมถึงต่างกันขนาดนี้ ตั้งแต่รากประวัติศาสตร์ แนวคิดทางธุรกิจ ไปจนถึงพฤติกรรมของคนอ่าน ที่อาจจะเป็นปัจจัยสำคัญโดยไม่รู้ตัว พร้อมกับเกร็ดน่ารู้และก็มุมมองสนุกๆ ที่อาจจะทำให้เพื่อนๆ อยากกลับไปเดินเล่นในร้านหนังสืออีกครั้ง ไม่ใช่แค่เพื่อซื้อ แต่เพื่อใช้เวลาอยู่กับหนังสืออย่างแท้จริงค่ะ ถ้าเราย้อนกลับไปดูจุดกำเนิดของร้านหนังสือในโลกตะวันตกเนี่ย โดยเฉพาะในแถบยุโรปอเมริกา จะเห็นว่าร้านหนังสือไม่ได้เริ่มต้นมา เพื่อเป็นแค่ร้านขายของธรรมดาธรรมดา ช่วงยุคกลางในยุโรป หนังสือเนี่ยยังเป็นของหายากแล้วก็มีราคาแพงมากๆค่ะ หนังสือส่วนใหญ่ถูกผลิตขึ้นในโบสถ์ด้วยการคัดลอกด้วยมือ มีไว้สำหรับนักบวชแล้วก็นักวิชาการเท่านั้น จนเมื่อเกิดการประดิษฐ์แท่นพิมพ์โดยกูเทนเบิร์กในศตวรรษที่ 15 สิ่งพิมพ์จึงเริ่มแพร่หลาย แล้วก็ เนี่ยเองที่ทำให้เกิดร้านหนังสือแห่งแรกขึ้น ในอังกฤษช่วงศตวรรษที่ 17-18 ร้านหนังสือไม่ได้เป็นเพียงจุดจำหน่ายตำราเรียนหรือว่าคัมภีร์ศาสนาเท่านั้น แต่ว่ายังเป็นศูนย์รวมของนักคิดนักอ่านปัญญาชน เหมือนเป็นที่พบปะพูดคุยแล้วก็แลกเปลี่ยนความรู้กัน บางร้านมีโต๊ะให้คนมานั่งเขียนจดหมาย ถกเถียงแนวคิดทางปรัชญาหรือว่าแม้แต่นั่งอ่านหนังสือโดยไม่ต้องซื้อก็ได้ แนวคิดที่เริ่มจะปรากฏอย่างชัดเจนในเวลาต่อมา ก็คือ bookstore as a third place หรือว่าการที่ร้านหนังสือทำหน้าที่เป็นพื้นที่สาธารณะทางปัญญา ซึ่งไม่ใช่บ้าน first place และก็ไม่ใช่ที่ทำงาน second place แต่เป็นพื้นที่ที่ผู้คนสามารถมาใช้เวลาได้อย่างเสรี นั่นก็คือ third place นักสังคมวิทยาอย่าง Ray Oldenburg เสนอว่าพื้นที่แบบนี้คือหัวใจของชุมชนประชาธิปไตย เพราะว่าเปิดโอกาสให้ผู้คนต่างพื้นเพมาแลกเปลี่ยนกันโดยไม่มีข้อผูกมัด และก็ร้านหนังสือก็เป็นหนึ่งในสถานที่สำคัญที่ทำหน้าที่นี้ได้ดีโดยธรรมชาติ วัฒนธรรมนี้ได้ขยายตัวในโลกตะวันตกอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในอังกฤษที่เกิดคำว่า bookshop culture ขึ้นมา ซึ่งไม่ได้หมายถึงแค่พฤติกรรมการซื้อหนังสือเท่านั้น แต่ว่ารวมถึงการเดินเล่นในร้าน หยิบเล่มนั้นเปิดดูเล่มนี้นั่งอ่านเงียบๆคนเดียว โดยไม่มีใครมากดดันให้ต้องซื้อ ทั้งหมดเนี้ยถือเป็นมารยาทที่เข้าใจร่วมกันว่าร้านหนังสือคือพื้นที่ปลอดภัยทางจิตใจสำหรับคนรักการอ่านค่ะ ร้านหนังสือชื่อดังอย่าง Shakespeare and Company ในปารีสหรือว่า The Strand ในนิวยอร์กไม่เพียงแต่ขายหนังสือมือสองหรือว่าพวกหนังสือหายากทั้งหลาย แต่ว่ายังเป็นแหล่งรวมของนักเขียนศิลปินนักเรียนแล้วก็นักเดินทางต่างๆที่เข้ามาใช้เวลากับหนังสือโดยไม่จำเป็นต้องควักเงินซื้อทุกครั้ง ซึ่งแนวคิดนี้ได้กลายเป็นรากฐานให้ร้านหนังสือในโลกตะวันตกจำนวนมาก ออกแบบพื้นที่ให้รองรับการอ่านฟรีโดยไม่รู้สึกผิด เช่นการมีโซฟา มีโต๊ะกาแฟ มีมุมสงบ หรือแม้แต่มีกิจกรรมอ่านหนังสือร่วมกันโดยไม่เน้นยอดขายเป็นหลักเพียงอย่างเดียว เพราะฉะนั้นหากจะพูดว่าทำไมร้านหนังสือในตะวันตกถึงเปิดให้อ่านฟรี คำตอบหนึ่งก็คือ เพราะว่ามันฝังรากอยู่ในประวัติศาสตร์ของการมองหนังสือ แล้วก็พื้นที่อ่าน ว่าเป็นสิ่งสาธารณะที่ควรถูกเข้าถึงได้ ไม่ใช่แค่สินค้าที่ต้องจ่ายเงินก่อนถึงจะสัมผัสได้ จริงๆแล้วการอ่านหนังสือฟรีได้เนี่ยไม่ได้มีแค่ในประเทศทางฝั่งยุโรปที่เราพูดถึงกันไปอย่างเดียวนะคะ จริงๆแล้ว มีอีกประเทศหนึ่งที่ผู้คนยืนอ่านหนังสือกันแบบกลางร้านอย่างเปิดเผยได้เลย ญี่ปุ่นก็คือหนึ่งในตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดค่ะ เพื่อนๆอาจจะเคยเห็นภาพคนญี่ปุ่นแบบยืนอ่านมังงะหน้าร้านสะดวกซื้อหรือว่าในร้านหนังสือที่เต็มไปด้วยชั้นวางสูงเรียงราย แล้วก็มีคนหลายช่วงวัยกำลัง หยิบเล่มนั้นเล่มนี้มาเปิดดูแบบจริงจัง สิ่งนี้มีชื่อเรียกเฉพาะว่าทาจิโยมิ ซึ่งแปลตรงตัวว่ายืนอ่านค่ะ แม้การอ่านฟรีในร้านจะดูเหมือนเปิดกว้าง แต่ว่าในความจริงแล้วทาจิโยมิกลับมีกฎกติกาทางสังคมที่ไม่ได้เขียนไว้อย่างชัดเจน แต่ว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยส่วนใหญ่จะเข้าใจกันดี ยกตัวอย่างนะคะ เช่น เราไม่ควรเปิดอ่านหน้ากลางของเล่มหรือว่าบทสำคัญที่เป็นจุดขาย ห้ามยืนอ่านขวางทางเดิน เพราะว่าร้านหนังสือในญี่ปุ่นเนี่ยมันมักจะมีพื้นที่ที่ค่อนข้างแคบเนาะ แล้วก็หลีกเลี่ยงการยืนอ่านนานเกินไป โดยเฉพาะถ้าสังเกตว่า มีคนอื่นที่กำลังรออ่านต่อจากเราค่ะ ถึงแม้ว่าจะไม่มีใครมาตักเตือน แต่ว่านี่คือสิ่งที่ถูกสอนผ่านประสบการณ์ผ่านสภาพแวดล้อมแล้วก็ผ่านวัฒนธรรม การเคารพพื้นที่สาธารณะของญี่ปุ่น ซึ่งเป็นสิ่งที่ฝังแน่นในสังคมเลย การที่ร้านหนังสือในญี่ปุ่นยอมให้หยิบอ่านได้ฟรี ไม่ได้แปลว่าร้านจะขาดทุนเสมอไปด้วยนะคะ ตรงกันข้ามเนี่ยหลายร้านเชื่อว่าการได้อ่านบางส่วนช่วยกระตุ้นความอยากซื้อจริงมากกว่าการไม่ให้ดูอะไรเลย เหมือนกับการให้ชิมฟรีก่อนซื้ออาหารน่ะ ยิ่งอ่านแล้วถูกใจก็ยิ่งมีโอกาสที่ลูกค้าจะอยากเป็นเจ้าของเล่มนั้นจริงๆค่ะ นอกจากนี้นะคะ ร้านหลายแห่งเนี่ยก็ยังมีวิธีการบริหารจัดการเพื่อให้สมดุลระหว่างการเปิดให้ดูแล้วก็การรักษาสินค้า ก็เช่นการห่อพลาสติกเฉพาะเล่มใหม่หรือว่ามีเวอร์ชันตัวอย่างบางหน้าให้พลิกดูได้ ส่วนในร้านสะดวกซื้อที่ขายนิตยสารบางฉบับก็จะมีป้ายบอกว่าสามารถอ่านฟรีได้ ต้องยอมรับว่าวัฒนธรรมการยืนอ่านในญี่ปุ่น สะท้อนความเชื่อที่ลึกซึ้งว่าการเข้าถึงเนื้อหาควรเกิดขึ้นก่อนการตัดสินใจซื้อ แล้วก็ยังแฝงไว้ด้วยแนวคิดที่ว่า ผู้อ่านเนี่ยมีวิจารณญาณพอที่จะไม่เอาเปรียบร้านค้า แม้จะไม่มีระบบกล้องคอยสอดส่องดู ไม่มีป้ายห้ามใหญ่โต แต่การให้เกียรติสถานที่แล้วก็คนรอบข้างก็คือสิ่งที่ควบคุมพฤติกรรมแทนได้อย่างน่าทึ่งเลยค่ะ สิ่งที่น่าสนใจอย่างก็คือทาจิโยมิเนี่ยไม่ได้เป็นเพียงพฤติกรรมชั่วคราว แต่ว่ามันคือหนึ่งในกิจวัตรที่คนญี่ปุ่นบางคนทำเป็นประจำด้วย เช่นแวะอ่านมังงะตอนเช้าก่อนเข้างานหรือว่าอ่านนิตยสารข่าวรายวันในมุมเดิมของร้านเดิม ซึ่งทั้งหมดเนี้ยก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันที่ผูกพันกับหนังสือในแบบที่ไม่ต้องซื้อก็ยังรู้สึกใกล้ชิดค่ะ เรามาดูที่ร้านหนังสือไทยเรากันบ้างดีกว่าค่ะ หลังจากเราเดินทางผ่านประวัติศาสตร์ของร้านหนังสือในโลกตะวันตกแล้วก็ วัฒนธรรมการยืนอ่านในญี่ปุ่นมาแล้ว คำถามที่หลายคนอาจจะสงสัยต่อก็คือ แล้วร้านหนังสือไทยล่ะ ทำไมถึงไม่เปิดให้เรานั่งอ่านฟรีๆแบบยาวๆได้เหมือนกับร้านในต่างประเทศบ้าง ในความเป็นจริงเนี่ยหากมองย้อนกลับไปถึงจุดเริ่มต้นของร้านหนังสือในไทย เราก็จะพบว่าบริบททางประวัติศาสตร์ของเราแตกต่างจากโลกตะวันตกอยู่ไม่น้อยทีเดียว ร้านหนังสือไทยยุคแรกเริ่มไม่ได้เริ่มต้นในฐานะของ พื้นที่ทางวัฒนธรรมแบบในยุโรป แต่เป็นร้านที่เน้นขายตำราเรียนหนังสือสอบหรือว่าเอกสารทางศาสนา ซึ่งมีลักษณะเป็นของใช้งาน ไม่ใช่สิ่งที่เข้ามานั่งอ่านเล่นในร้านได้ ทำให้โครงสร้างธุรกิจของร้านหนังสือไทยเติบโตมาคู่กับแนวคิด ซื้อเพื่อเป็นเจ้าของมากกว่าใช้พื้นที่เพื่อเข้าถึงความรู้ อีกปัจจัยสำคัญหนึ่งก็คือพฤติกรรมของผู้บริโภคไทยเนี่ยแหละค่ะ ที่ในหลายยุคจะเน้นการซื้อหนังสือเพื่อเก็บสะสมหรือว่าใช้อ้างอิง มากกว่าการใช้พื้นที่ของร้านในการอ่าน พื้นที่ในร้านหนังสือไทยจึงมักถูกออกแบบให้เน้นการแสดงสินค้า แทนที่จะจัดสรรโซฟาหรือว่าโต๊ะให้นั่งอ่านอย่างอิสระ นอกจากนี้ก็ยังมีข้อจำกัดทางปฏิบัติอีกหลายอย่าง เช่น พอหนังสือถูกเปิดอ่านซ้ำบ่อยๆ ก็จะเกิดความเสียหาย หน้าหลุดมุมงอปกยับ ซึ่งก็จะทำให้ขายราคาปกติไม่ได้ใช่ไหมคะ บางครั้งลูกค้าก็ยืนอ่านจนจบโดยไม่ซื้อ ซึ่งในทางธุรกิจถือว่าเป็นการใช้ทรัพยากรโดย ไม่มีผลตอบแทน หรือว่าร้านขนาดเล็กในห้างก็ต้องเสียค่าเช่าพื้นที่แพงมากก็เลยไม่มีทางเลือกมากนักในการจัดพื้นที่ให้นั่งอ่านฟรีค่ะ และเพราะเหตุนี้หนังสือหลายเล่มถึงได้ห่อพลาสติกไว้เพื่อป้องกันความเสียหาย ซึ่งไม่ได้หมายความว่าร้านใจร้ายนะคะ แต่ว่าเป็นผลจากระบบเศรษฐกิจแล้วก็วัฒนธรรมของการค้าหนังสือในไทยที่ยังไม่ได้สนับสนุนพื้นที่แบบ third place เท่าไหร่นะ แต่ยังไงก็ตามนะ จริงๆแล้วในช่วงยุค 90 ถึงต้น 2000 นะคะ เราเคยมีร้านเช่าแล้วก็ยืมหนังสือที่ได้รับความนิยมมากๆ โดยเฉพาะการ์ตูน มังงะ นิยายแปล แล้วก็แมกกาซีนต่างๆ ด้วยนะ ร้านเช่าอย่างแบบเช่าหนังสือ 7 วัน 5 บาท ก็เคยเฟื่องฟูตามหน้าปากซอยในตลาดหรือว่าตามสถานีรถไฟฟ้าอยู่เหมือนกัน ลูกค้าจำนวนมากใช้วิธีนี้เพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายแล้วก็ได้อ่านอย่างเต็มที่ แม้จะไม่ใช่ร้านหนังสือแบบเข้าไปนั่งอ่านได้ทันที แต่ก็เป็นวัฒนธรรมการเข้าถึงหนังสือโดยไม่ต้องซื้อขาด ซึ่งเป็นการสะท้อนความต้องการของคนไทยในสมัยนั้นไม่น้อยเลยค่ะ แต่ก็น่าเสียดายวัฒนธรรมร้านเช่าหนังสือ ก็เริ่มซบเซาเมื่อโลกเข้าสู่ยุคของดิจิทัล แล้วก็ความนิยมในการอ่านของคนไทยก็เปลี่ยนไป แต่ว่าร่องรอยของแนวคิดนี้ก็ยังหลงเหลืออยู่ แล้วก็อาจจะเป็นเบาะแสหนึ่งที่ชี้ให้เห็นว่าคนไทยก็อยากอ่านฟรีเหมือนกัน เพียงแต่โครงสร้างทางธุรกิจในปัจจุบันอาจจะยังไม่เอื้อเท่านั้นเองถ้าย้อนกลับไปเมื่อ 10 กว่าปีก่อน ภาพของร้านหนังสือก็คงเป็นแถวชั้นหนังสือเรียงกันแน่นๆ ป้ายราคาแขวนไว้เด่นชัด แต่ว่าวันนี้ร้านหนังสือหลายแห่งกำลังเปลี่ยนไปอย่างชัดเจนเลยค่ะ อันนี้ฝันไม่ได้พูดถึงที่ต่างประเทศนะ แต่ว่าในไทยก็เริ่มเห็นการรีแบรนด์ร้านหนังสือให้กลายเป็นพื้นที่ประสบการณ์ทางวัฒนธรรมด้วยเหมือนกันค่ะหนึ่งในตัวอย่างที่หลายคนอาจจะเริ่มคุ้นหน้าคุ้นตาก็คือ B2S Think Space ร้านหนังสือที่ไม่ได้มีแค่หนังสืออีกต่อไป แต่ว่ามีทั้งโต๊ะยาวให้นั่งทำงาน มุมนั่งอ่านสงบสงบ โซนศิลปะ แล้วก็แม้กระทั่งคาเฟ่ในตัวด้วย ไม่ใช่แค่ขายหนังสือ แต่ว่าเน้นการอยู่ร่วมกันกับหนังสือให้มากที่สุด หรือว่าอย่าง TK Park ฝันชอบมากเลยที่นี้เป็นอยู่ในห้าง Central World นะคะ ถึงแม้ว่าจะอยู่ในสถานะแบบห้องสมุดซะมากกว่าร้านค้า แต่ก็เป็นหนึ่งในต้นแบบที่ดีของการจัดสรรพื้นที่ให้นั่งอ่านพูดคุยแล้วก็แลกเปลี่ยนความรู้ หรือว่าแบบแม้แต่เล่นเกมเนาะ โดยไม่ต้องรู้สึกกดดันเรื่องแบบจะต้องซื้อ แนวคิดแบบนี้ไม่ใช่แนวคิดใหม่ ของโลกใบนี้นะคะ เพราะว่าร้านหนังสือในต่างประเทศหลายแห่งก็ทำกันมานานแล้ว อย่างเช่น Barnes and Noble ในสหรัฐอเมริกาที่มีโซนคาเฟ่ของ Starbucks อยู่ในร้านเลย หรือว่า Waterstones ร้านหนังสือชื่อดังในอังกฤษที่มีพื้นที่ให้นั่งอ่าน มีโต๊ะเล็กๆสำหรับเด็ก แล้วก็บางสาขายังมีพื้นที่เวิร์กช็อปหรือว่าเสวนาให้คนมาร่วมกิจกรรมด้วย ทั้งหมดนี้สะท้อนแนวคิดทางธุรกิจที่เรียกว่า ประสบการณ์ก่อนการขาย experience before purchase กล่าวก็คือแทนที่จะเร่งให้ลูกค้าซื้อเร็วๆ ร้านกลับเลือกสร้างความสัมพันธ์ผ่านการอ่าน การเข้าร่วมกิจกรรมหรือแม้แต่การได้นั่งพัก ในบรรยากาศ ท่ามกลางหนังสือ การเปิดให้อ่านฟรีแม้จะดูเหมือนทำให้เราเสียรายได้ในระยะสั้น แต่ว่าในระยะยาวกลับเป็นการสร้างความผูกพันระหว่างผู้อ่านกับหนังสือ เมื่อใครบางคนได้ลองนั่งอ่านบางบท ได้กลิ่นกระดาษได้สัมผัสถ้อยคำที่ชอบใจ แน่นอนว่าเขาก็จะมีแนวโน้ม อยากจะเป็นเจ้าของหนังสือเล่มนั้นในที่สุด นักวางกลยุทธ์การตลาดหลายคนมองว่า ร้านหนังสือกำลังเข้าสู่ยุคของ cultural retail หรือว่าการค้าปลีกเชิงวัฒนธรรม ซึ่งไม่ได้วัดความสำเร็จจากยอดขายรายวันเพียงอย่างเดียว แต่ดูที่คุณภาพของประสบการณ์ที่ผู้ใช้ได้รับจากการมาเยือนในแต่ละครั้ง สิ่งนี้ทำให้ร้านหนังสือกลับมามีบทบาททางสังคมอีกครั้งในฐานะที่เป็นมากกว่าร้านค้า แต่เป็น พื้นที่สำหรับการมีตัวตนร่วมกันของผู้คนที่รักการอ่าน ในประเทศไทยเองแม้จะยังมีข้อจำกัดอยู่มาก แต่ว่าแนวโน้มของร้านหนังสือที่สร้างประสบการณ์ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะในกรุงเทพหรือว่าหัวเมืองใหญ่ เราจึงอาจมีความหวังว่าร้านหนังสือแบบอ่านฟรีได้นานๆ ก็อาจจะกลายเป็นบรรทัดฐานใหม่ที่ทุกคนเข้าถึงได้ในอนาคตค่ะ ลองจินตนาการดูนะคะ วันนี้เราสามารถสั่งหนังสือออนไลน์ได้ภายในไม่กี่คลิก โหลดอีบุ๊กก็เร็วทันใจแถมถูกกว่าด้วย หรือว่าถ้าอยากรู้เรื่องอะไรก็มี YouTube มีพอดแคสต์ มีบทความสรุปพร้อมเสิร์ฟถึงมือเลย คำถามคือแล้วเรายังต้องมีร้านหนังสืออยู่ทำไมอ่ะ ในวันที่โลกออนไลน์ดูเหมือนจะครองทุกอย่างแล้ว คำตอบที่น่าสนใจก็คือเพราะว่าร้านหนังสือไม่ได้ขายแค่หนังสือ แต่ว่าขายประสบการณ์ที่ไม่มีทางก๊อปปี้ได้ง่ายๆ นักวิจัยด้านธุรกิจอย่างพายและก็กิลมอร์พูดถึงปรากฏการณ์นี้ว่าเรากำลังก้าวสู่ยุค experience economy เศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนด้วยประสบการณ์ ไม่ใช่แค่การซื้อของแต่ต้องได้ความรู้สึกกลับไปด้วย ลองนึกถึงร้านหนังสืออย่าง Tsutaya Books ที่ญี่ปุ่น มันไม่ใช่แค่ร้านขายหนังสือ แต่เป็นสถานที่ที่ทำให้เราอยากอยู่นานๆ มีคาเฟ่ให้จิบชา มีโซฟาให้นั่งอ่าน มีแสงไฟอบอุ่นที่ทำให้หนังสือดูน่าค้นหา หรือร้านอย่าง Waterstones ในอังกฤษที่ออกแบบให้ทุกโซนชวนให้เราสำรวจสุดๆ บางสาขาในลอนดอนนี่ถึงกับมีบันไดวนโซนเด็กโซนผู้ใหญ่โซนงานศิลปะ ทุกอย่างวางอยู่บนแนวคิดเดียวกันค่ะ เปลี่ยนการเลือกหนังสือให้กลายเป็นการเดินทาง แล้วในไทยอ่ะ ก็อย่างที่ฝันได้พูดไปก่อนหน้านี้ก็คือ มีร้านหนังสืออย่าง B2S Think Space C1 Book Center บางสาขาก็เริ่มทดลองแนวคิดแบบนี้เหมือนกัน เพราะว่า รู้ว่าถ้าคนอยากจะอยู่นานขึ้น โอกาสที่เขาอยากจะซื้อก็จะตามมาเอง อีกด้านหนึ่งโลกออนไลน์ที่ก็ทำให้การอ่านขยายตัวแบบที่ร้านหนังสือดั้งเดิมตามไม่ทันเหมือนกันค่ะ เราจะเริ่มเห็นธุรกิจหนังสือบางส่วนปรับตัวด้วยการขายออนไลน์ควบคู่ กับการเปิดตัวเป็น book cafe pop-up store ตามงานอีเวนต์หรือว่าร้านกาแฟด้วยเหมือนกัน คำถามที่ว่าร้านหนังสือจะอยู่รอดไหมก็เลยอาจจะต้องเปลี่ยนเป็นคำถามว่า ร้านหนังสือจะทำตัวเองให้อยู่ในใจคนได้ยังไง เพราะแม้ข้อมูลจะหาได้จาก Google แต่แรงบันดาลใจมักเกิดจากบรรยากาศมากกว่าการค้นหา ร้านหนังสือจึงกลายเป็นสถานที่ที่โลกดิจิทัลยังจำลองได้ไม่เต็มที่ มันคือพื้นที่ที่เราเดินเล่นอย่างไร้จุดหมาย แล้วเจอหนังสือที่เปลี่ยนชีวิต มันคือที่ที่เราได้เจอเพื่อนใหม่จากวงเสวนา หรือแค่ได้นั่งนิ่งๆกับตัวเอง สักชั่วโมงหนึ่งในโลกที่หมุนเร็วเกินไป และสุดท้าย ถ้าเพื่อนๆมีร้านหนังสือเป็นของตัวเอง เพื่อนๆจะอนุญาตให้ใครมาอ่านฟรีไหมคะ คำตอบไม่มีถูกหรือผิดหรอกค่ะ แต่อาจจะสะท้อนว่าสำหรับเราแล้ว หนังสือคืออะไร และร้านหนังสือ ควรจะมีบทบาทแบบไหนในโลกใบนี้